เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ SUZUKI WORRY FREE PROGRAM ฟรี เจ็ด ปี หรือส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษ กล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีมีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่ากันแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ
ถึงตอนนี้เราได้ แปด ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็มีการประกบคู่วางสายเอาไว้ล่วงหน้านะเมื่อคืนนี้แชมป์เก่าอย่างเรอัลมาดริดก็เอาชนะจุดโทษแอตเลติโกมาดริดนะครับใน ดาร์บี้แมตช์แห่ง เมืองหลวงสเปนนะครับ ก็โอ้โห ใจหายใจคว่ำเหมือนกันมีดราม่าเล็กน้อยเรอัลมาดริดแชมป์เก่านะครับจะเจอกับอาร์เซนอล นะทีมปืนโตไม่เคยได้แชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปสักครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับเคยเข้าชิงเมื่อปี สองพันหก ตอนนั้นก็พลาดท่าพ่ายแพ้บาร์เซโลนามาดริดจะเจอกับอาร์เซนอลนะครับส่วนอีกคู่หนึ่ง ในสายเดียวกันนะครับก็เป็นเกมระหว่าง เป แอส เช เจอกับแอสตันวิลล่า เป แอส เช ของหลุยส์เอริเก้ก็หมายมั่นปั้นมือนะครับไม่เคยได้แชมป์รายการนี้เช่นเดียวกันก็เลยหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเป็นแชมป์นะฮะต้องเป็นแชมป์ให้ได้สักครั้งหนึ่งนะก็โอกาสดีนะครับในฤดูกาลนี้ เป แอส เช ก็จะเจอกับแอสตันวิลล่าโอ้โหอดีตแชมป์เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับก็ได้เข้ามาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายเลยมี มาคัสแรดฟอร์ดด้วยนะ <laughs> โอ้โหนี่ออกจาก ออกจากเครื่องแบบปีศาจแดงนะครับ มาถึงรอบแปดทีมสุดท้าย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันเลยทีเดียวนะส่วนอีกสายหนึ่งนะครับบาร์เซโลนาจะเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ปีนี้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชิงกันที่บ้านของทีม เสือใต้นะครับก็เพราะฉะนั้นถ้าบาเยิร์นมิวนิกทะลุทะลวงเข้าไปถึงนัดชิงชนะเลิศก็จะได้เล่นในบ้านตัวเองบาเยิร์นมิวนิกครับจะเจอกับ อินเตอร์มิลานก็ต้องบอกว่าน่าสนใจน่าดูชมทั้งสี่คู่ ส่วนค่ำคืนวันนี้นะฮะก็เป็นคิวของ ถ้วยเล็กๆนะถ้วยเล็กๆถ้วยน้ำจิ้มนะครับแต่เป็นถ้วยเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เพราะว่า ถ้าใครได้แชมป์ยูโรปาลีกมันเป็นทางลัดไปสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ ตกต่ำอยู่ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับตกต่ำดำดิ่ง อ่าวนเวียนอยู่แถวสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยมันไม่ไปไหนนะมันจะวนไปวนมาเป็นวังน้ำวนอยู่แถวนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปติด top four top five เนี่ยลืมไปได้เลยมันไม่มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทางลัดอย่างเดียวคือต้องเป็นแชมป์ยูโรปาลีกเพียงสถานเดียวเท่านั้น รอบสิบหกทีมสุดท้ายยูโรปาลีกนัดแรกผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้เป็นเกมที่สองครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เจอกับเรอัลโซเซดาดพูดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วก็ ใครมีโอกาสรีบไปนะครับนะเพราะว่าอีกประมาณ ประมาณสิบปีข้างหน้านะอ่ะถ้าตีไว้อย่างช้าที่สุดนะประมาณสิบปีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนสนามใหม่นะครับเขาจะสร้างสนามแห่งใหม่เมื่อวันก่อนเนี่ยทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศอย่างเป็นทางการนะครับเมกะโปรเจกต์สร้างสนามใหม่แน่ๆนะครับอยู่ในละแวกเดียวกับโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นแหละใครเคยไปแถวนั้นก็จะเห็นว่ามันเป็นที่โล่งๆนะเป็นที่ว่างที่กว้างๆนะฮะเนื้อที่เยอะแยะมากมายมหาศาลสร้างสนามใหม่ความจุ หนึ่งแสนที่นั่งนะครับเข้าไปได้หนึ่งแสนที่นั่ง หนึ่งแสนคนเนี่ยสบายๆ มูลค่า สองพัน ล้านปอนด์โอ้โหนะธรรมดา นะตอนนี้ก็เป็นหนี้เขาอยู่แล้วนะครับเป็นหนี้เขาร่วมๆโอ้โหหลายร้อยล้านปอนด์อะนะครับ ไปสร้างสนามใหม่ก็ต้องกู้เงินมาพอกู้เงินมานะครับเศรษฐกิจในทีมก็อาจจะฝืดเคืองนะการ เอาเงินไปทุ่ม ซื้อตัวผู้เล่นมาร่วมทีมก็อาจจะ ทำได้ ไม่เหมือนเก่า นะเพราะฉะนั้นต้องใช้กุนซือเก่งๆต้องใช้กุนซือที่ มากบารมี มีความสามารถอะไรแบบนั้นอ่ะโอเคกลับมาที่เกมนี้อีกครั้งหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเรอัลโซเซดาดจากสเปนนะครับเกมแรกเมื่อ วันพฤหัสที่แล้วเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบเด็กผี มีความเจ็บใจอย่างยิ่ง มันน่าเจ็บใจนะครับตรงนี้ว่าเกมเกมนั้นเนี่ย แมนยูเล่นดีนะครับแมนยูโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็สามารถ ขึ้นนำก่อนได้สำเร็จนะครับเล่นดีกว่าขึ้นนำก่อนสุดท้าย มาเสียประตูแบบเหมือนเดิมคือแมนยูเนี่ยนะครับมันแก้ไม่ตกทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกเกมรับมักจะเสียประตูง่ายๆเสียแบบไม่น่าเสียชอบเสียก่อนนะครับส่วนเกมรุก ไม่มีประสิทธิภาพไม่มีความเด็ดขาดมากพอนะครับใช้โอกาสสิ้นเปลืองเห็นไหมก็เกมรับเป็นอย่างนี้เกมรุกเป็นอย่างนี้ทีมมันก็จะเดินกันอ่าไปข้างหน้าแบบช้าๆเอื่อยๆตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเนี่ยแหละนะครับเกมล่าสุดใน ยูโรปาลีกที่เสมอกับโซเซดาดเนี่ยก็ไปเสียประตูจากลูกโทษที่จุดโทษนะละแล้วก็เป็นบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ย ไม่ระมัดระวัง ก็สามารถใช้คำว่าเลินเล่อได้คือจังหวะนั้นมันไม่ควรเอามือยื่น ไม่ควรคือขึ้นเทคขึ้นเทคแย่งบอลกลางอากาศคู่แข่งหม่งไม่ถนัดอยู่แล้วนะเอายื่นมือขึ้นไปก็ ชัดเจนบอลโดนมือก็จุดโทษนะครับก็จะให้เตะมุมก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับนะกลับมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ทีนี้ แมนยูนะครับจะต้องเล่นเกมรุกแล้วล่ะ คือต้องพูดแบบนี้ก่อน ก่อนที่จะเจอกับเรอัลโซเซดาดเนี่ยผม ผมให้ค่า ทีมจากสเปนทีมนี้ไว้สูงมากนะครับคิดว่าน่าจะเป็นทีมที่สร้างความลำบากใจให้กับปีศาจแดงอย่างจงหนัก แต่เห็นฟอร์มใน นัดแรกแล้วเนี่ยก็รู้สึก ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนี่หว่าอันนี้ไม่ใช่ไปดูถูกดูแคลนอะไรกันนะก็ก็ก็คือตอนแรกเราคิดว่ามันน่าจะเก่งกว่านี้อะไรแบบนั้นแต่พอเห็นของจริงแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่งไม่ใช่ว่ะเหมือนเหมือนเราคิดโอ้โหผู้หญิงคนนี้แม่ง สวยเพียบพูนด้วยเสน่ห์น่ารักและเซ็กบอมอะไรแบบเนี้ยแต่พอเจอตัวจริงโอ้โหไอ้เหี้ยหน้าแม่งรองเท้าแตะไอ้สัตว์อะไรแบบเนี้ยก็ประมาณนั้นเฮ้ย มันก็ไม่ได้ว่าสวยมันก็ไม่ได้ว่าแบบโอ้น่ากลัวดุดันน่าเกรงขามอะไรขนาดนั้นนะครับคือพูดตรงว่า ถ้าแมนยูมุ่งมั่นตั้งใจมีความกระตือรือร้นนะครับ นะใช้จิตวิญญาณนักสู้ลงไปเนี่ย สู้ได้สบายความสามารถไม่ได้เป็นรอง แต่ก็อย่างว่านะครับคือปีศาจแดงเนี่ยมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับนึกจะเอาก็เอา บทจะไม่เอากูก็ไม่เอาดื้อๆแม่งซะอย่างนั้นแต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยในช่วง สี่ห้า นัดหลัง นะครับช่วง สี่ห้า นัดหลังในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ว่าได้ ผมเห็นว่า พลพรรคปีศาจแดงจากการทำงานของรูเบน อโมริมเนี่ย เริ่มเล่นนะครับเริ่มเล่นบอลเนี่ยเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้น นะเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้น นะหรือพูดง่ายๆว่าเฮ้ย อาการมันเริ่มดีขึ้น มันเริ่มเล่นดีขึ้นมีมีความกระตือรือร้นมีความกระเฮี้ยนกระหือรือนะแสดงความมุ่งมั่นทุ่มเทออกมา แต่ปัญหาคือเนี่ยพอบอลเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นนะครับไม่เคาะบอลไปไม่ไม่ถ่ายไปซ้ายไม่ถ่ายไปขวาไม่คืนหลังน่าเบื่อเนี่ย แต่นะครับในในขณะที่ เล่นเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นมันก็ยังมีความผิดพลาดส่วนบุคคลเนี่ย มาคอยรังควานนะเดี๋ยวเสียประตูจากผู้รักษาประตูพลาดมั่งกองหลังพลาดมั่งกองหน้าเอาโอกาสที่มีไปยัดลงโถส้วมแล้วกดชักโครกทิ้งบ้างอะไรแบบเนี้ย นะครับคือมันจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆคอยมาขัดขวางนะครับไม่ให้แมนยูเนี่ยได้รับผลการแข่งขันที่ตัวเองต้องการเอาง่ายๆห้านัดหลังสุดแมนยูแม่งไม่แพ้แต่ชนะคู่แข่ง ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเอง นะคือไม่แพ้ใครในเก้าสิบนาทีส่วนที่ตกรอบ เอฟ เอ คัพนั่นคือแพ้ดวลจุดโทษอันนี้ก็ต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ นะ คือ เริ่มเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้น นะแต่ มีแต่อีกแล้ว ไอ้เขี้ยข้อแม้มึงเยอะเกินไอ้บูนะมันมีแต่อีกแล้วแต่อะไรอีก แต่สภาพทีมครับนะมันก็ไม่ค่อยจะสมประดีสักเท่าไหร่นะคนนู้นคนนี้เจ็บโอ้นะคนนั้นเจ็บคนนี้หายคนนั้นเจ็บใหม่คนนั้นติดโทษแบน มันวุ่นวายขายปลาช่อนไปหมดนะครับก็เกมนี้จะได้ แพทริก ดอกูกลับมานะครับเพราะว่าไม่ติดโทษแบนในถ้วย ยุโรปสามารถลงเล่นได้ก็คงจะใช้เป็นวิงแบ็กซ้ายนั่นแหละนะครับก็วิงแบ็กขวาก็ไม่ต้องไปเดาให้ยาก นะนัดที่แล้วเขาหลุดไปนะพี่เขาหลุดไป แล้วเขาไม่ยอมปาดเข้ากลางไอ้รัดวุฒฮอยลุนแม่งวิ่งมานะแม่งสับตีนควบตะบึงมาเต็มที่เลยไอ้เหี้ยกลายเป็นตีรถเปล่าซะอย่างนั้นนะครับทางขวาก็ ลูกโล่นะฮะหรือ ลูกโล่ของพ่อริมนะเดียโก้ดาโลเซนเตอร์แบ็กสามตัวเนี่ยน่าคิดนะครับเพราะว่าเกมล่าสุดวิกตอร์ลินเดเลฟก็โอเคนะ โชว์ฟอร์มใช้ได้มาไตเดอลิกก็โอเคนะครับก็อาจจะเป็นได้ที่จะใช้ ลินเดเลฟมาไตเดอลิกอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นเลนี่โยโรแล้วก็พักนุแซมัสราวีไว้เพราะว่าช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงถือศีลอดก็อาจจะเรื่องของเรี่ยวแรงเรื่องของพละกำลังเขาห้ามเขาห้ามกินข้าวกินน้ำห้ามกลืนน้ำละกลืนน้ำลายไงนะครับก็ นะก็อาจจะอาจจะต้องแบบเอ้ยพักไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเอาค่อยมาลงช่วงสุดสัปดาห์พักมัสราวีไว้คนหนึ่งคงไม่เป็นไรนะครับตรงกลาง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อูกาเต้กลับมาหรือเปล่านะก็ไม่มีข่าวผมเช็คดูแล้วก็ ยังไม่น่าจะได้ถ้ายังไม่ได้กลับมาก็ต้องเป็นบรูโน่นะครับ อาจจะต้องคู่กับกาเซมิโร่หรือไม่นะถ้ากาเซมิโร่นัดที่แล้วได้ลงเต็มเลย ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้โทบี้คอริเยอร์ลงมาเป็นตัวจริงกับบรูโน่เลยและสองตัวบนก็เป็นอาเลฮันโดกานาโชแล้วก็โจชัวเซิร์กซี่หน้าเป้าไม่มีทางเลือกครับ มีอยู่คนเดียว <laughs> มีอยู่คนเดียวนะกรวยจราจรอย่างรัตมุสฮอยลุนเพราะว่า รายการนี้ ลงชื่อลงทะเบียน ดาวรุ่งอย่างชิโดโอบีไม่ทันนะครับก็จำเป็นต้องใช้ รัตมุสฮอยลุนไปก่อนก็ล่าสุด ยิงไม่ได้มา ยี่สิบนัดติดต่อกัน <laughs> ยิงไม่ได้มายี่สิบนัดติดต่อกันส่วนเรอัลโซเซดาดนะครับ ผมไปเช็คมา เขาได้มาตินซูบีเมนดี้กลับมาแล้วเกมแรกที่เจอกันเนี่ย ไม่ได้ลงนะครับเกมนี้ กลับมาแล้ว แถมเกมล่าสุดนะครับ <laughs> แถมเกมล่าสุดแม่งมี rotation เว้ยเกมล่าสุดแม่งมีพักเว้ยนะแม่งเอาพวกโอราซาโอลาซาบาวอ่ะศูนย์หน้าทีมชาติสเปนนะที่แล้วแม่งก็ยิงแมนยูแม่งเอาอ่าทาเคฟุสะคุโบะ นะฮะไปพักคือพูดง่ายๆแม่งเอาตัวหลักๆอ่ะพัก เพื่อให้สดมากที่สุด ก่อนที่จะยกพลมาเยือนโอแทรฟฟอร์ดคิดเอา ไม่เบานะกุนซือของเรอัลโซเซดาดคือพูดง่ายว่า ปล่อยเลยปล่อยใน ลาลิกาเลยเพราะเขาก็ไม่ได้ลุ้นอะไรในลาลิกาอยู่แล้วนะครับก็มาเน้นเกมนี้โดยเฉพาะแหมมีการพักตัวก่อนมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแมนยูอย่างที่ผมบอกนะครับช่วงหลัง เริ่มที่จะมีรูปมีทรงมากขึ้นก็วิเคราะห์ว่าตัวผู้เล่นมันน้อยไงมันก็จะมีกลุ่มผู้เล่นอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก คนที่จะใช้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ย สิบห้าถึงสิบหก คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะอยู่ด้วยกันตลอด สิบห้าถึงสิบหก คนมันจะซ้อมด้วยกันตลอดแล้วพอคนมันน้อยนะครับมันทั่วถึงไงนะครับมันเลยเริ่มที่จะเข้าขารู้ใจนะครับคุ้นเคยกันก็จุดหนึ่งเป็นเรื่องที่ดีเรื่องของการเรื่องของความเข้าใจกันแต่อีกจุดหนึ่งก็ ใช่ไหมมันมันน้อยเกินไปขนาดมันเล็กเกินไปหน่อยนะครับการทดแทนนะครับมันก็อาจจะเกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นได้นะครับมันทดแทนได้ไม่แนบสนิทแล้วมันก็มีตัวเลือกน้อยเกมนี้ แมนยูต้อง ต้องบอกแบบนี้นะครับ ถ้ามึงไม่เอาถ้วยยูโรปาลีกไม่เอาแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้เนี่ยตอนเนี้ย ถ้าผมเป็นโค้ชถ้าผมเป็นเจ้าของทีมผมทุบหม้อข้าวเลย ทุบหม้อข้าวเหมือน เหมือนเพลงพระเจ้าตากอ่ะ ของน้าแอดอ่ะทุบหม้อข้าวเข้าตีเมืองจันทร์คือทุบหม้อข้าวถ้าตีไม่สำเร็จมึงไม่มีข้าวแดก คิดง่ายๆแบบนี้เลย คือต้องชนะเท่านั้นต้องเป็นแชมป์เท่านั้น ถ้าไม่เป็นแชมป์ไม่มีข้าวแดกนี่เรื่องจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้แมนยูตูดโบแล้วนะครับกำลังถังแตก นะกำลังจะหมดตูดในเดือนธันวาคมปีนี้ อันนี้เซอร์จิมเขา เผยเองเลยว่าเงินของปีศาจแดงกำลังจะหมดนะครับกำลังจะเจ๊งบงกำลังจะหมดตูดแล้วเพราะฉะนั้น ทางเดียวที่จะช่วยให้แมนยูนะครับกลับมาลืมตาอ้าปากได้ก็คือรายได้ จากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งมัน เป็น ขุมทรัพย์ที่ตักตวงได้มหาศาลเพราะฉะนั้น มีหม้อข้าวเอาทุบทิ้งแม่งเลย คือถ้าไม่ได้แชมป์ยูโรปาลีก ไม่ต้องแดกข้าว แบบนั้นครับ ขอให้ทุกท่าน ขอให้เด็กผีสิขอให้ทุกท่านขอให้เด็กผีทุกท่านนะครับโชคดี ในค่ำคืนวันนี้ตื่นมาดูตอนตีสาม ขอให้มีความสุขขอให้ประสบความสำเร็จ <laughs> ขอให้แมนยูผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยเถิดนะ <laughs>